สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทิปจับจูดครับวันนี้ผมเอ็มสุทธิพรนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งวันนี้ทางทีมงาน Photos My Club นะครับหรือว่าทีมงานจับจูดเราจะมีการจัดถ่ายภาพ Portrait นะครับซึ่งเลือกในสไตล์แบบไทยนะครับกับชุดไทย Portrait นะครับแล้วก็ เลือก location เป็นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับซึ่งตรงนี้มี จะเป็นส่วนมากแล้วจะเป็นพื้นหลังหรือว่า background สีเขียวนะครับเขียวเข้มๆแต่วันนี้นะครับอาจจะ อยู่ในความโชคดีที่เรามี location ดีแต่อาจจะมีความโชคร้ายในเรื่องราวของอากาศและก็สภาพของแสงนะครับซึ่งจริงๆวันนี้ การถ่าย Portrait หรือว่าภาพบุคคลนะครับกับกล้อง DSLR หรือว่ากล้องทั่วไปก็สามารถที่จะถ่ายได้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้นะครับในเรื่องราวของการถ่ายภาพ Portrait อย่างเช่นนะครับอย่างเลนส์ ก็มีความสำคัญนะครับกับการที่จะถ่าย Portrait หรือว่าดึงอารมณ์หรือว่า compose ของภาพต่างๆนะครับอย่างที่ผมถืออยู่นี้ก็คือนะครับเป็น Canon 70-200 นะครับ f2.8 นะครับใส่กับ 5D Mark II นะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะมีเลนส์ยาวๆจะถ่ายได้ไหมหรือว่าไม่มีเลนส์ตัวนี้จะถ่ายได้ไหมถ่ายได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง 50 หรือว่า 85 หรือแม้กระทั่งที่จะเป็นเลนส์ kit ก็สามารถที่จะถ่ายได้เหมือนกันแต่ไม่มีความแตกต่างอยู่เพียงแค่รูรับแสงที่กว้างกับแคบเท่านั้นเองนะครับและก็ลักษณะภาพที่จะออกมานะ แต่หากว่าเทคนิควันนี้นะครับเราจะแก้ไข ในเรื่องของแสงอย่างไรติดตามรับชมกันแล้วกันความสนุกความสนานกับทิปจับจูดครับผม
สำหรับการถ่ายภาพในวันนี้ครับทีมงานจับจูดถ่ายคอนเซปต์ Portrait ชุดไทยนะครับก็เลือกที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ เป็นสถานที่ location นะครับขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับนี่คือพี่เจนนะครับนางแบบของเราพี่เอกจักรีนะครับหลายท่านที่ร่วมนะครับกิจกรรมในช่วงของวันหยุดอย่างนี้นะครับถ่ายภาพนี่คือลุงพงษ์นะครับหลายๆท่านด้วยกันนะครับช่างภาพวัยเก่าของเรานะครับ ก็ขอบคุณนางแบบด้วยนะครับ เสียสละเวลาดีๆ ให้เราได้ถ่ายภาพสวยๆแบบนี้นะครับ คือวันนี้เนี่ยนะครับเราโชคร้ายในเรื่องของแสงนะครับ เนื่องจากว่าแสงก็ไม่มาตามนัดนะครับ คือจริงๆแล้วก่อนที่เราจะขึ้นมาที่ location เนี่ยนะครับ เพราะว่า แสงแดดยังแจดจ้าอยู่เลยนะครับ แต่พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มืดอึมครึมครึมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแก้ปัญหา หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าการถ่ายภาพ เอ๊ะทำไมหน้าส่วนนี้มืดนะ ทีนี้เราจะกำจัดในเรื่องราวของ เงามืดบนใบหน้า โดยใช้ reflect ครับที่เห็นถืออยู่นี้นะครับ เรียกว่าแผ่นสะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงเข้าไปหาแบบนะครับ หน้าก็จะสว่างขึ้น โดย location ที่ 3 นะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันนะครับ ขยับมาอีกนิดนึง ซึ่งที่นี่ธรรมชาติสวยงามสีเขียว แล้วก็ มีโขดหินนะครับ ซึ่งจริงถ้าแดดมาบอกได้เลยว่าตรงนี้จะสวยมากนะครับ แต่ว่าวันนี้แก้ไขปัญหาไปโดยการใช้แผ่น reflex นะครับ ในการ กำจัดในเรื่องราวของเงามืดบนใบหน้าของแบบ นี่คือชุดไทยย้อนยุคนะครับ เขาบอกว่าเป็นชุดในสมัยสุโขทัยจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณน้องโจอี้ ขอบคุณลุงหนวดโฟโต้อินดี้ด้วยนะครับ ที่เลือกชุดสวยๆแบบนี้ ขอบคุณพี่โน้ตครับที่หานางแบบให้เราได้สวยแบบนี้ ขอบคุณพี่เจนด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลามาเป็นแบบให้เราสนุกสนานครับกับทีมงานจับจูดนะครับ จับจูดคืออะไรนะครับ แบบว่าไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนะครับ ก็คืออยากถ่ายภาพโทรหากันด่วนจีไปรษณีย์จ้าหาแบบหาผ้า หาช่างแต่งหน้ามา แล้วก็ถ่ายครับ เพราะว่า หลายคนนะครับต่างที่จะหาเวลามาพบกันนี้ยากมาก แต่ว่าก็พยายามที่กิจกรรมที่เรานั้นอยากจะสร้างสรรค์ในด้านของภาพถ่าย ซึ่งถือเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับ และหลาย ๆ ที่ตรงนี้สถานที่สวยมากนะครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ location สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ หลังจากที่พาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังการถ่ายภาพ Portrait ในสไตล์ไทยของวันนี้นะครับ กับทีมงานจับจูด และตอนนี้ผมก็อยู่กับนางแบบของเราวันนี้ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ได้มาเป็นแบบให้กับทีมงานของเรา
ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้น
ครั้งแรกจริงอะ
จริงๆค่ะ ไม่เคยถ่ายแบบเยอะขนาดเนี้ยค่ะ เป็นครั้งแรกจริงๆตื่นเต้นค่ะ แต่ยังเกรงๆอยู่ค่ะมือใหม่
<laughs> มือใหม่นะครับคุณผู้ชม นี่มือใหม่นะฮะ ถ้า professional จะขนาดไหน รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมทริปกับพวกเราครับ ทีมงานของพวกเราเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ประทับใจนะคะ ทุกๆคน friendly แล้วก็ให้การต้อนรับ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ แล้วอยากให้พี่เจนเนี่ยฝากถึงน้องๆที่สนใจกับงานที่อยากจะเป็นแบบอะไรประมาณนี้ทำยังไงบ้างถึงจะได้มาเป็นแบบเนี้ย
ก็ก่อนอื่นต้องดูแลสุขภาพก่อนเนาะ <laughs> ต้องหุ่นมาก่อนค่ะ แล้วก็ เชิญชวนน้องๆนะคะ ก็คือการมาถ่ายแบบก็เหมือนการมาหาประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ก็ มีความสุขค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาหมดแล้วนะครับ ไว้เจอกันเทปหน้านะครับกับทริปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปถ่ายรูปแบบไหนจะไปถ่ายรูปอะไรโปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่เจนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ